สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Windows 10 ตัว Techincal Preview นะครับว่า ใน Windows 10 นั้นมีอะไรแตกต่างจาก Windows 7 Windows 8.1 บ้างนะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่ตัว Windows 10 มีก็คือตัวปุ่ม Start นะครับ ตัวปุ่ม Start ก็จะเหมือนกับตัว Windows 8.1 นะครับ มันก็จะมีปุ่ม Start ขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดคลิกไปที่ปุ่ม Start นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Start Menu นะครับซึ่งด้านซ้ายนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ คือด้านฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นแอปต่างๆนะครับ ที่เราทำการติดตั้งลงใน Windows 10 นะครับ อาทิเช่นพวก Photoshop พวก Lightroom นะครับ พวกนี้มันจะเป็นแอปต่างๆนะครับ เราสามารถกด ตรงปุ่ม All App ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเรียง A อักษร A ถึง Z นะครับ หรือกด back กลับมาก็คือตัวนี้มันจะเป็นรวมเป็น All App นะครับส่วนฝั่งด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราทำการ pin แอปจากด้านซ้ายมาด้านขวา นะครับ วิธีการ pin นั้น pin อย่างไรนะครับ มันก็สมมุติว่าถ้าเราต้องการใช้โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็คลิกขวาที่โปรแกรมนั้นนะครับ แล้วก็ pin to start เห็นไหมครับ pin to start คือเอาจากด้านซ้ายเนี่ยมาด้านขวาเห็นไหมครับ pin to start นะครับมันก็จะมาละตัว PowerShell ตัว เมนูด้านขวานี่นะครับ เราก็สามารถปรับรูปแบบนะครับ ปรับ resize นะครับ เป็นขนาด small หรือ medium หรือ large ก็ได้นะครับ ดูนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เห็นไหมเป็น wide medium wide large นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ start menu มันก็จะมีเป็นเมนูเล็กกับพอเรากด expand start นะครับ มันก็จะขยายเป็นเมนูใหญ่นะครับเป็นเต็มหน้าจอในโหมด Windows เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ย่อมาลงมาก็กดปุ่มนี้ นะครับ ก็คือ Restore Start Menu นะครับ คือกลับมาเป็นเมนูเล็กย่อยๆ สวยงามแบบนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มมามันคีย์ลัดก็คือเราสามารถคลิกขวาที่โลโก้ได้ มันก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ Desktop นะครับจะ shutdown ก็ shutdown and sign out ก็กดตรงนี้ได้เลย หรือ run search file explorer control panel นะครับ แต่ถ้าเราคลิกซ้ายมันก็จะเป็นเมนู start เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ต่างนะครับ ส่วนที่เพิ่มมานะครับ อีกเมนูที่น่าสนใจคือตัว Task View นะครับ ตัว Task View ก็คือเราเวลาเรากดไปปุ๊บ แล้วกด add desktop นะครับ มันก็จะขึ้นมา 2 หน้าต่างนะครับ สมมุติผมกดหน้าต่างแรกนะครับ หน้าต่างแรกผมเปิดตัว File Explorer นะครับ ส่วนหน้าต่างที่2นะครับ ผมทำการเปิดตัว Store ไว้นะครับ ตัว Store ของตัว Windows 10 นะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ผมจะเปิด Windows Store ไว้ ส่วน Task View ตัวแรกจะเปิดเห็นไหมครับ Task อันแรกจะเปิดที่เป็น Explorer Mode ส่วนตัวนี้จะเปิดที่เป็น Store เห็นไหมครับ มันจะแยกหน้ากันนะครับ เราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ หรือจะทำการลบก็แค่คลิกกากบาทลงไปแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการทำ Task View ในตัว Windows 10 นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเมนูสวยงามบน File Explorer นะครับ ก็คือตัวบนโฟลเดอร์ต่างๆ ของเรานั่นเอง มันจะมีปุ่มที่เป็น Quick Access ขึ้นมานะครับ คือปุ่มที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนที่เป็นสวยงามตามสไตล์ Windows 10 ที่เป็นสไตล์ Modern ที่ on Mobile หรือ on PC นะครับ ไอคอนตรงนี้นะครับ ไอคอน This PC ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นไอคอนที่เป็นแบบสวยงาม ไม่เหมือนตัว Windows 7 Windows 7 มันจะเรียกว่า My Computer แต่ถ้าเป็น Windows 8.1 หรือว่า Windows 10 ตัวนี้จะเป็นชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น This PC นะครับ ส่วนเมนูที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงมุมขวาล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น New Notification นะครับ เมื่อเรากดไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมีที่เป็น Tablet Mode Display Connect All Setting Location Rotation Lock นะครับ Lock Screen VPN หรือ Wi-Fi นะครับ คือนะครับ ถ้าเรา มันมีโหมดอีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นโหมด Tablet Mode ถ้าเรากดไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมนูด้านซ้ายจะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นโหมดที่เป็น Tablet Mode นะครับ เมื่อเรากด IE ขึ้นมาที่อยู่ในโหมดแท็บเล็ตเราก็จะคล้ายๆกับเราเล่นคอมพิวเตอร์บนตัว mobile นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันสามารถลาก drag and drop ได้นะสบายเลยนะครับ เปิดเป็น 2 ฟังก์ชันก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดในส่วนของตัว mobile นะครับ Tablet Mode นะครับ ก็วิธีกลับไปเหมือนเดิมก็แค่กดตัวนี้ให้มันกลายเป็นสีเทา ก็เป็นการปิดตัว Tablet Mode เรียบร้อยนะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือตัวนี้นะครับ Search the Web and Windows นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ searching นะครับ ในตัวของตัว Windows เองว่าจะ search ในตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ในตัว Windows เลยหรือว่าจะไป search บนตัวเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัววิธีการรีวิวนะครับ ตัว Windows 10 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Windows 10 Pro Techincal Preview นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดเข้ามาเพื่อทำการทดสอบแล้วก็เล่นเมนูต่างๆ ในตัว Windows 10 นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบวิธีการรีวิวนะครับ ตัว Windows 10 Techincal Preview เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ